ถามเขาว่า เมื่อคืนในหมูบเอาบริโนอนย่านส่งผมเพ่โบ้ย ความทนุถนอม ความรักษาความสวยความงาม นอนก็ไม่ได้นอนดีหมูบเอาซะก่อนในคืนนั่นอดทนเอา ปวดขี้ก็ไม่ไปปวดเยี่ยวก็ไม่ได้ไปโอดอยากพลิกซ้ายก็ไม่ได้พลิกอยากพลิกขวาก็ไม่ได้พลิก เพราะ เข้าสู่วิวามงคล กลัวความเป็นมงคลนั้นมันจะเสีย จะกินจะอยู่ อาหารการอยู่การกินต้องระวังระวัง กลัวมันจะแสลง เกิดกำลังจะเข้าสู่พาขวัญมันอึอะขึ้นมาจะว่ายังไงมันเอะอะขึ้นมา ถ้าท้องอืดท้องเหยิงขึ้นมาเกิดตดขึ้นมานั้นมันก็ยุ่งแล้ว เกิดขี้บอกหยอดออกมามันก็ยิ่งไปกันใหญ่ ฉะนั้นต้องอดทนจะกินอะไรก็ไม่ ต้องสำรวมสังวร รักษา เพื่อให้วิวามงคลนั้นได้ผ่านพ้นไป นะการตกแต่งประดับประดาร่างกายเป็นสิ่งที่ยุ่งยากลำบากฉะนั้นผู้ที่ถือเพศพรหมจรรย์ จึงงดเว้น จึงห้ามสิ่งเหล่านั้น แม้จะใส่สร้อยใส่แหวนใส่ นาฬิกาอะไรต่างๆก็ดี ทั้งหลายเหล่านี้ไม่เหมาะไม่ควรแก่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ เนี่ย ของที่มีค่าของที่มีราคา นะ การขับร้อง การร้องรำทำเพลงการประโคมดนตรี อะไรต่างๆซึ่งมัน ไม่ใช่ ความสงบระงับไม่เป็นบรรยากาศแห่งศีลแห่งธรรม เป็นบรรยากาศแห่งความยั่วยวน เป็นบรรยากาศแห่งความยั่วยวนที่จะทำให้เกิด กิเลสตัณหาราคะ ทำให้เกิดทุกข์ เมื่อเกิดกิเลสตัณหาก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ฉะนั้นเมื่อเราเข้ามาสู่เพศแห่งพรหมจรรย์ จึงเป็นผู้ประพฤติดังพรหม เป็นผู้ประพฤติดังพรหม การนอนการนั่งการนอนที่นั่งที่นอนอันสูงอันใหญ่ ภายในยัดด้วยนุ่นและสำลี นั่นว่า สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันเป็นเรื่องของความเป็นอยู่ของชาวบ้าน เป็นเรื่องความเป็นอยู่ของ ผู้ที่หมกมุ่นอยู่ในกามารมณ์ ผู้ที่หมกมุ่นอยู่ใน <coughs> ความรักความใคร่ ความรุ่มร้อนรุ่มหลง แม้เสื่อสาดอาสนะที่หลับที่นอน ก็ต้องอุ้ยหรูหราโออา อาตมาเคยไปส่ง ลูกศิษย์แต่งงาน ที่จะได้ไปส่งไปดูนั่นก็ เขามาเป็นลูกศิษย์บวชอยู่ด้วย และก็ช่วยทำกิจทำเมื่อสึกออกไปก็ช่วยการช่วยงานอยู่วัด เมื่อช่วยการช่วยงานอยู่วัด ทีนี้ก็พาไปเอาบุญบ้านนั่นบ้านนี่วัดนั่นวัดนี่ ก็ไปเจอกับลูกศิษย์หลวงพ่ออีกองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นผู้หญิง เป็นลูกบุญธรรมเป็นลูกโยมอุปถาก เลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย จนโตเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ติดตามหลวงปู่หลวงพ่อ ไปเอาบุญเอาทาน วัดโน้นวัดนี้ ก็ไปเจอกันกับลูกศิษย์ของอาตมากับลูกศิษย์ของหลวงพ่อนั่น ก็เกิดความสมัครรักใคร่ซึ่งกันและกัน เมื่อเป็นดังนั้น เขาก็พยายาม <coughs> ที่จะได้ร่วมวิวาห์มงคลกับซึ่งกันและกัน ไปมาหาสู่กัน ในที่สุดเมื่อเขาแต่งงาน หลวงพ่อนั่นก็มา หลวงพ่อนี่ก็ต้องไป เพราะ ว่าต่างคนต่างมีลูกศิษย์ด้วยกันหลวงพ่อนั่นมีลูกศิษย์ผู้หญิง หลวงพ่อนี่มีลูกศิษย์ผู้ชาย ในเมื่อลูกหลานเขาปองดองกัน เขารักใคร่สมัครปองดองกันก็ต้องไปกินดองกับเขาอีก ก็ได้ไปเป็นดองกัน ก็เลยเห็นเขาไปส่งคู่บ่าวสาวแต่งการแต่งงานดูเขาไปส่งที่หลับที่นอนหนาคืบกลัวพุ่นนะ เอาใส่หลังคารถไป โอ้นั่นที่นอนสูงที่นอนใหญ่ ภายในยัดด้วยนุ่นและสำลี ใส่รถไปส่งเจ้าบ่าวเจ้าสาว <coughs> ที่นอนมันผูกมันมัดไม่ดีหรือก็ไม่รู้ว่าอยู่หลังคารถมันก็ปิ้วลงเขาก็ถือว่าเป็นเคราะห์เป็นเสนียดจังไรอีกละ เอาไปเอามาก็ได้ป๋ากันจนได้ นะ ความยุ่งยากขนาดนั้นนะ โอ้สนามรบนี่มันก็บ่แม่นของง่ายๆเนาะ สนามรบของศึกของศัตรูของสงคราม ต่างประเทศต่างแดนก็คือป่าเขาลำเนาไพร ก็คือป่าดงพงไพร ต้นไม้ภูเขา สนามรบ ของคนที่มีความผูกสมัครรักใคร่ซึ่งกันและกันโอ้ยก็คือที่นอนบักใหญ่ ในที่สุดก็ต้อง ได้เป็นดองกันกับหลวงปู่นั่นหลวงพ่อนั่น ขั้นต่อมาด้วยความเป็น เสนียดจังไร ไอ้ที่นอนใหญ่มันตกลงจากหลังคารถเอาไปเอามาพวกนั้นก็เลยหย่าได้ล้างได้ป๋ากันคือกัน อันนี้ก็เป็นของแปลก ถ้าจะไปส่งลูกสะใภ้ลูกเขยอะไรก็ผูกดีๆเลยสำคัญแต่บนอยู่บนนอนเนี่ย ทำให้เป็นข้อเข็นเอ็นหายคือกัน <coughs> เนี่ย ทีนี้ ความลำบากในการตกแต่งร่างกายเป็นอย่างนั้นในความลำบากในการที่นอนนั่งนอนในที่นอนสูงที่นอนใหญ่ เป็นภาระในการดูแลรักษาเป็นอย่างมาก ทีนี้เมื่อเราสละจากบ้านจากเรือนจากที่นอนสูงที่นอนใหญ่ภายในยัดด้วยนุ่นและสำลี ลงมาสู่ดิน แม้แต่ผ้าห่มผ้านวมนี่ก็เอาไปปูนอนนี่ถือว่าผิดศีลนะผิดศีล8ข้อนี้นะ อุจจาชยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานว่าจะงดเว้น จากการนั่งนอนบนที่นั่งที่นอนอันสูงอันใหญ่ภายในยัดด้วยนุ่นและสำลี ฟังดูสิคำแปลเป็นภาษาไทย บ่แม่นแม่ออกขาวเฮาเอาผ้าห่มน่วมไปปูสองสั้นพุ่นบ่ อันนี้ก็ขอให้เก็บไว้ ใช้ไม่ได้ ใช้ได้ เป็นฟองน้ำหรือว่าเป็น ขุยมะพร้าวหรือว่าเป็นใยสงเคราะห์เป็นอะไรนั่น อันนี้ไม่ถือว่าเป็นนุ่นและสำลี เนี่ยเข้าใจ เราต้องเข้าใจองค์ศีลองค์ธรรมองค์ศีลองค์คุณของพวกเรา นี่อุจจาสยนะมหาสยนา แม้เราจะมาสมาทานมาวุ่นวายขอศีลขอสมาทานไปแล้วก็ยังไม่รู้อยู่ดีๆ เนี่ย ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานว่าจะงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต การฆ่าสัตว์ การเบียดเบียนสัตว์เล็กสัตว์น้อยแม้จะเป็นมดเป็นปลวกเป็นริ้นเป็นยุง เป็นอะไรก็ตามในเมื่อเราเป็นผู้ทรงศีล ก็ต้องเลิกละสิ่งเหล่านั้น ไม่เหมาะไม่ควร นะ แก่ การประพฤติพรหมจรรย์เป็นผู้ประพฤติดังพรหม จะบอกเขาฆ่าจะบอกเขาตี จะบอก อะไรก็ไม่ได้ ไม่ได้ ผิดศีล ถ้าเรารู้จักศีลถ้าเรารู้ศึกษาศีลจนรู้จักศีล ไม่ใช่วิสัยของเราผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ผู้เข้าสู่ศีลสู่ธรรมผู้ที่จะเป็นอริยบุคคล อริยศีลอริยคุณคุณของศีลนี่แหละที่จะทำให้พวกเราทั้งหลายเป็นอริยบุคคล เป็นบุคคลผู้ประเสริฐ แม้กระทั่งเป็นพระอริยเจ้าก็อาศัย องค์ศีลองค์คุณองค์ศีลองค์ธรรมอันนี้เอง ไม่ใช่อื่นไกล เรื่องศีล เรื่องศีล นั่นอาตมาถึงว่า คือบาปทั้งห้าประการบาปทั้งแปดประการที่เราเรียกว่าศีลห้าก็คือบาปทั้งห้าอย่างห้าประการ เรียกว่าศีลแปดก็คือบาปทั้งแปดประการ เราเข้าใจ ทีนี้ก็ ปานะอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานว่าจะงดเว้น จากการถือเอาสิ่งของ ที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมย ด้วยจิตที่เป็นขโมยด้วยจิตที่ประกอบไปด้วยความโลภที่จะลักที่จะขโมย เป็นคนไม่ซื่อเป็นคนไม่ตรงเป็นคนไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นคนไม่มีศีลไม่มีธรรม นี่เป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นสิ่งที่สำคัญ ฉะนั้นเมื่อเข้าสู่ศีลเข้าสู่ธรรม ต้องงดต้องเว้นต้องสำรวมสังวรอยู่ในองค์ศีลองค์คุณ แม้กระทั่งพระภิกษุสามเณร ยิ่ง สิ่งใดที่ยังคนไม่หยิบยื่นให้ถึงมือ ฉันไม่ได้ ข้าวของอาหารก็ดี อะไรต่างๆขนมนมเนย โยมจะเอามาวางไว้ ถ้าไม่เอา ประเคนให้ถึงมือแล้วฉันไม่ได้ ไปเอามาฉันเองไม่ได้ เพราะอะไร กลัวเขาจะติ กลัวเขาจะนินทาว่าพระสมณะสักยบุตรนี้ยังเป็นขโมย นี่พระพุทธเจ้าป้องกันไว้หมด นี่เมื่อเขาถวายถึงมือแล้ว เราจึงมาขบเราจึงมาฉันเราจึงมาใช้ ใครศาสนาใดลัทธิใดจะมากล่าวตู่ว่า พระสมณะสักยบุตรนี้เป็นขโมยไม่ได้ ขโมยของเขามากิน ขโมยของเขามาใช้ นี้ความเป็นขโมยไม่มี ฉะนั้นพระจึงไม่เป็นพิษไม่เป็นภัย ก็เพราะศีลนั่นเอง คุ้มครองรักษา เพราะวินัยนั่นเอง คุ้มครองรักษา เราก็เหมือนกัน เราทั้งหลายก็เหมือนกัน เจตนางดเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมย เมื่อเราเป็นคนซื่อคนตรงเป็นคนมีศีลทรงศีลอยู่อย่างนี้ ของจะตกจะหล่นจะเสียจะหายหมู่จะหลงลืม ข้าวของเงินทอง ของมีค่าอะไรไว้ที่หลับที่นอนที่พักที่ผ่อนห้องน้ำห้องสุขา ที่ไปที่มาที่ไหนๆก็ตาม ถ้าเก็บได้ ไม่ใช่ของเรา ควรที่จะเอามาแจ้งแก่ครูบาอาจารย์ควรที่จะเอามาแจ้งต่อคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ เพื่อเรียกร้องให้เจ้าของเขาได้มารับ นะ คืนไป เพราะของนั้นเขายังหวงแหนเขายังรักษาเขายังไม่จาคะยังไม่บริจาคทาน ยังไม่ได้สละ นี่ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เราถึงจะเป็นศีลเป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยศีล นะ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานว่าจะงดเว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลาย อทินนาทาอพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานว่าจะงดเว้น จากการกระทำอันไม่ใช่พรหมจรรย์ นี่ ศีลห้ากาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นี่เพื่อที่จะให้ ยินดีในคู่ครอง ของแต่ละคน เพราะทุกคนมีความรักมีความหวงแหนมีความหึงหวง ห่วงใย ทั้งรัก ทั้งหวงทั้งห่วง ไม่ว่าผู้หญิงก็ดีไม่ว่าผู้ชายก็ดี ฉะนั้นเมื่อผู้หญิงไม่ สามีไม่ตั้งอยู่ในศีล ก็เป็นที่ระแวงต่อภรรยาก็ทำทุกข์ให้แก่ภรรยา ภรรยาไม่ตั้งอยู่ในศีลข้อนี้กาเมสุมิจฉาจาร ก็เป็นที่หวาดระแวงต่อผู้เป็นสามี ไว้ใจกันไม่ได้ และจะเอาความสุขมาจากที่ไหน เพราะไม่มีศีลนั่นเอง ฉะนั้นองค์ศีลองค์ธรรมคุณศีลคุณธรรม มันจึงทำให้เรานี้แตกต่างไปจากสัตว์เดรัจฉาน เราทั้งหลายก็เป็นเวไนยสัตว์ด้วยกันทุกคน สัตวโลกด้วยกันทุกคน สัตว์มนุษย์สัตว์เดรัจฉาน นี่ ที่เราแตกต่างจากสัตว์เดรัจฉานก็เพราะมีคุณธรรมก็เพราะมีศีลนั่นเอง ถ้าไม่มีศีลเล่า ท่านทั้งหลายเห็นไหมหมูหมากาไก่ ไม่มีคู่ครองของตัวเอง สับปนคนเล สับปนปนเปไปหมด ในที่สุดมันก็ต้องตีกัน กัดกัน ฆ่ากัน แม้วัวก็ดีควายก็ดีเป็ดไก่หมูหมา ช้างม้า นกหนูทั้งหลาย มันก็เบียดเบียนกันแย่งชิงกันสมสู่อยู่กัน ไม่ว่าพ่อไม่ว่าแม่ไม่ว่าลูก ไม่ว่าหลาน ไม่ว่าญาติว่ามิตรทั้งหลาย นั่น ก็เพราะมันไม่มีศีล ข้อนี้เองมันจึงเป็นสัญชาติแห่งเดรัจฉาน นะ มันจึงเป็นสัญชาติแห่งเดรัจฉาน เมื่อเราไม่มีศีล ไม่ตั้งมั่นอยู่ในศีล องค์ศีลองค์ธรรมกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีก็ไม่ได้แตกต่างกับสัตว์เดรัจฉาน ไม่ต้องอธิบายมากเราก็เข้าใจ ไม่ต้องอธิบายมากเราก็รู้อยู่แก่ใจ ว่าสัตว์เดรัจฉานนั้นเป็นอย่างไรที่ไม่มีศีลข้อนี้ นี่พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้มีศีลข้อนี้ ก็เพื่อความให้เกิดสีเลนะสุขติงยันติ เพื่อให้เกิดมีความสุขมีความไว้วางใจ ปลอดภัยไม่มีปัญหา ไม่หวาดระแวงกัน สามีภรรยาอยู่ด้วยกัน ด้วยความรักสมความมุ่งมา่ปรารถนา ท่านจึงอาจารย์สมภพท่านจึงเทศอยู่บ่อยๆว่า ผู้หญิงก็ปรารถนาอยากจะให้มีลูกได้ดังตัวมีผัวให้ได้ดังใจ ไม่เจ้าชู้ ไม่นอกอกนอกใจ ไม่มีความเป็นพิษเป็นภัยที่จะทำให้หวาดระแวง นี่ ก็เพราะมีศีลมีธรรมด้วยกัน หลายปีมาแล้ว ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2530 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระชนมายุครบ60 พรรษา ไม่ว่าจะเป็นทาง ราชการบ้านเมืองก็มีการจัดเฉลิมฉลอง ถวายเป็นพระราชกุศลทุกสิ่งทุกอย่าง แม้พระสงฆ์องค์สามเณรสมณชีพราหมณ์ทุกหมู่เหล่า ก็ร่วมกันปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมถวายเป็นพระราชกุศลแก่พระองค์ท่าน ปีนั้น อาตมาได้รับหนังสือนิมนต์จากวัดหนองป่าพง ให้ไปร่วมปฏิบัติ ธรรมรวมกันอย่างพวกเรานี่แหละที่พุทธมณฑล เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล นิมนต์พระภิกษุสงฆ์ เจ้าสำนักสาขาลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อชา60 รูป ตามอายุของท่านครบอายุของพระองค์ท่าน ไปรวมกันปฏิบัติเจริญสมาธิภาวนา อยู่ที่ศาลาพุทธมณฑล อาตมาก็องค์หนึ่ง ที่ได้ไปร่วมด้วยเพราะเป็นเจ้าสำนักเจ้าสาขา แล้วก็เคยเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่อุปถัมภ์อุปถากหลวงพ่อชามา ตั้งแต่ข่าวอยู่วัดหนองป่าพง จึงยากที่คนที่จะลืมอาตมาได้ เพราะบุญบารมีของหลวงพ่อชาได้ ปกเกล้าปกกระหม่อมไปอยู่ที่ไหนก็ได้ รับความสะดวกได้รับความสบายได้รับความศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส จาก คนทั่วๆไป ก็เพราะบารมีของ หลวงพ่อชา แผ่มาปกมาคุ้มครองรักษา วัดนี้ก็ถือว่าเป็นสาขาที่59ของวัดหนองประพง วัดถ้ำพระพุทธไสยญาติ ภูผาทองบ้านโคกตาดทองตำบลคอเขียวอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร สาขาที่59ของวัดหนองประพงจังหวัดอุบลราชธานี พระอาจารย์ทองจันทร์พุทธญาโณ ก็คืออาตมานี่เอง เป็นเจ้าสำนักเป็นประธานสงฆ์ นำหมู่นำคณะพระภิกษุสามเณร ทีนี้เมื่อได้ไปร่วมหมู่ร่วมคณะปฏิบัติ ถวายเป็นพระราชกุศลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็จัดคิวจัดเวรหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปรับแขกที่ศาลา ทุกวัน มีทั้งพระมหาเถระผู้ใหญ่ และ พระเถระปานกลาง ตลอดถึงพระนวกะ ที่จะไปรับใช้ คอยอุปถัมภ์อุปถาก วันหนึ่ง เป็นคิวของอาตมา เป็นวาระของอาตมา ได้ไปร่วมรับแขก ได้เป็นประธานรับแขก เป็นหัวหน้ารับแขกเหลือที่ไปมาทำบุญสั่งสมสนทนาธรรมะ หรือปัญหาอะไรต่างๆหรือ ฉลองศรัทธา เมื่อเขามาถวายสิ่งของ นำสิ่งของเครื่องไทยธรรมไทยทานมาถวาย เป็นตัวแทนของหมู่คณะ ได้รับภาระหนึ่งวัน พอผลัดเปลี่ยนกันพระเถระมาก ก็มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง สามีเป็นครูเป็นอาจารย์ ภรรยาเป็นพยาบาล และก็ วันนั้นเป็นวันพระ วันนั้นเป็น ไม่ใช่วันพระ จะว่าเป็นวันพระก็ได้เพราะเขาทำจิตใจ ให้เป็นพระ เมื่อทำจิตใจเป็นพระวันไหนก็คือวันนั้นแหละวันพระ วันนั้นเขาบอก สองสามีภรรยานั้น อายุก็ประมาณ20กว่าๆประมาณ25คงจะได้ นะ ก็แต่งงานกัน ยังไม่มีลูก ยังไม่มีลูก เมื่อถวายสิ่งของ เครื่องไทยธรรมไทยทาน หลายสิ่งหลายประการแล้วก็สั่งสมสนทนากันให้ศีลให้พรก็สั่งสมสนทนา ถามข่าวสารทุกข์สุขดิบความเป็นไปเป็นมาเขาก็บอกว่า วันนี้ เป็นวันครบรอบแต่งงาน ต่างคนก็ต่างลางานมาปฏิบัติธรรม นะ เมื่อครบรอบวันแต่งงานวันที่สมความมุ่งมา่ปรารถนาในชีวิตจิตใจของเขาของฆราวาสผู้ครองเรือน ผู้มีความฝักใฝ่ในศีลในธรรม ผู้มีความเข้าใจซึ่งกันและกัน มีความคิดมีความเห็นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเข้าใจกันมาตั้งแต่เป็นหนุ่มเป็นสาว ตั้งแต่มีความรักความชอบกันจนได้แต่งงานกัน เมื่อถึงวันครบรอบแต่งงานก็ลางานมาปฏิบัติธรรม สมาทานศีล รักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา ถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร่วมกับครูบาอาจารย์ โอ้ยอาตมายังไม่ลืมเท่าทุกวันนี้ถ้าหากว่า ทุกคนมีความเห็นเป็นหนึ่งอันเดียวกัน ทุกคนมีความรักมีความสามัคคีมีความ ซื่อสัตย์ยินดีมีความ มีศีลมีธรรม ด้วยกันอย่างนั้น บ้านเมืองนี้ก็คงจะร่มเย็นเป็นสุข ประเทศชาติบ้านเมืองก็คงจะเป็นพื้นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง เป็นพื้นแผ่นดินไทยแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง นะ ที่จะครองรักด้วยความผาสุกถูกต้องปองดองสามัคคี